สวัสดีครับมาอยู่กันกับเกม teamfight Tactics นะฮะ ว่าจะทำโปเกมอนแต่เดี๋ยวก่อน <laughs> เขาไปลองเล่นดูฮะก็เพลินดีเหมือนกันนะฮะ ค่อนข้างเล่นง่ายฮะ คนไม่เคยเล่น MOBA ก็น่าจะเล่นได้แหละ เพราะว่ามันไม่ต้องซื้อไอเทม ก็ไว้เดี๋ยวค่อยทำคลิปก็แล้วกันนะฮะ ตอนนี้เก็บเงินซื้อตัวกันอยู่ <laughs> แต่ก็เล่นแค่สายเดียวนะฮะ เล่นสายแท้งนั่นแหละ ตัวเปิดนะครับ อ่ะ มาดูกันใน ที เอฟ ที ฮะ ตรงนี้ได้มาเป็นเซจูนี่ครับทำภาษานักสู้ฐานม้าได้นะฮะ เอาลงไปก่อน พร้อมกับเมื่อกี้ฮะมีเจ้านรกขึ้นมานะครับสามตัวผมก็ได้เงินมาอีกรอบนี้ฮะดึงมาหมดคลังเลยนะฮะหมดร้านเลย และก็ได้มาเป็นทันดวิกอันหนึ่งครับ เอ้ามาฮะเฮคาริมฮะฐานม้ามาก่อน และเฮคาริมมาสองตัวเลยนะฮะว่าต้องเลือกและว่าจะทหารม้าคู่กับเจ้านรกก็ได้นะฮะมีเครดอยู่เป็นตัวเชื่อมฮะแต่ตอนนี้ยังไม่มาเพราะงั้นฮะเอท็อกกับเซนน่าก็น่าจะขายไปนะฮะแต่จริงๆก็มีซินด้านะน่าดึงมาเหมือนกัน ผมขายแค่เซนน่าไปนะฮะแล้วก็ดึงมาแค่เฮคาริมนะครับเอท็อกยังคงเก็บไว้อยู่เผื่อว่าจะได้เงินแต่ไม่ได้เงิน <laughs> อ่ะเซนน่าเมื่อกี้ขายไปตอนนี้มาโอลาฟก็มาอีกแล้วอ่ะเสียดายฮะรอบเมื่อกี้ไม่ได้ดึงมาไม่งั้นนี่ขึ้นสองดาวแล้วนะฮะอ่ะลีโอน่าฮะเอามาคู่อัศวินคู่กับป๊อปปี้ได้นะครับ และในรอบนี้ก็เจอกับบรรเทาฮะโอ้โหบรรเทามาแล้วมีวารัสครับเป็นตัว damage นะฮะด้านหลังเลยยิงฟรีๆครับเราล้วงไปไม่ถึงนะฮะฝั่งเราก็มีแค่เฮคาริมนะที่น่าจะมี damage หน่อยฮิวได้นะครับแต่ก็ไปไม่ถึงวารัสสักทีติดอยู่กับเอทอกครับเอทอกตอนนี้ skill กำลังจะมาแล้วก็ดูดเลือดกลับมาโอ้โหฝั่งเราแตกแล้วฮะเฮคาริมหายไปก็เรียบร้อยฮะ มาครับ item ฮะเข็มขัดในตำนาน <laughs> ไม่ดึงฮะไม่ดึงเรามีแล้วอันหนึ่งนะฮะแล้วก็ดึงมาเป็นดาบนะครับตอนนี้ฮะซิกขึ้นเป็นสองดาวนะฮะอูเดียน่าจะไม่ได้ไปฮะเซตก็ไม่มาอูเดียก็ไม่สองดาวมังกรก็ไม่ได้เล่นอีกแล้วฮะขายไปฮะเอาเสื้อดีกว่า บอกเลยว่าเล่นตามตัวที่มานะฮะคือไม่ได้ fix สายอะไรมาก็เล่นฮะนี่ก็ดองตัวผู้พิทักษ์ไว้อยู่เหมือนกันนะฮะเผื่อว่าจะโยกไปนะครับเจ้าลกนี่ก็ดองไว้อยู่เหมือนกันนะฮะไม่รู้ว่าจะได้ไปแค่ไหนครับทหารม้านี่ก็อาจจะเป็นหลักนะแต่ก็ยังไม่สองดาวสักตัวฮะมีซิกสองดาวมารอบนี้ก็ไม่ไหวฮะเจอแอสซินกับรุ่งอรุณนะฮะแพ้ไป มาแล้วครับเพคาลิมสองดาว เครดไม่มาเลยไม่งั้นนี่ทหารม้าขั้นสองแล้วนะฮะนี่คือได้แค่เจ้าลกมาแค่นี้เองนะครับโอเคเหมือนว่าจะต้องขายเอาดอกเบี้ยแล้วมั้งพวกที่ไม่ใช้ก็เซนน่ากับผู้พิทักษ์ทั้งหลายพร้อมกับเอท็อกด้วยนะฮะ ขายขายรวมกันน่าจะได้สิบบาทนะแต่ถ้ารอบนี้ชนะก็เอท็อกยังไม่ขายฮะเก็บเก็บไว้เผื่อว่าจะลดโอกาสการเจอตัวเกลือนะฮะเพื่อที่จะหาเข็ดแต่เหมือนว่าไม่ชนะฮะ <laughs> เฮคาริมยังไม่มี item ฮะยืนได้ไม่นานแต่ skill ตอนนี้ก็มาแล้วฮะคิวขึ้นมาทันหรือไม่ครับโอ้โหแตก จบ มากันที่ไอเทมครับได้เลือกเป็นคู่ที่สองฮะอยากได้ Hecarim เป็นตาหลิวด้วยนะ Hecarim หายไป เอาอะไรดีล่ะทีนี้ก็มีเป็น Nautilus ฮะเข็มขัดในตำนานไม่เอาดีกว่าเอานูนูเดียว <laughs> เอาผ้าคลุมเอาผ้าคลุมเข็มขัดมีแล้ว ไงไม่ธรรมดาเลยนะฮะ Nautilus มาจนได้ครับเดี๋ยวเอาไปทำก่อนเหล็กนะฮะ นูนูว่าจะหยิบไปใช้ก็ไม่ได้ใช้แน่นอนจะปั้นนักสู้มาก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะฮะเอาไปคู่กับทหารม้าเหมือนว่าจะไม่เสริมกันเท่าไหร่ฮะอ่ะ Nautilus ครับเอาลงไปแม่ป๊อปปี้ไม่สองดาวเสียดาย เจ้าลกครับมีก็เหมือนไม่มีฮะผมไม่ทำก็แล้วกันนะครับก็เอา Nautilus ฮะลงไป stun ครับรอบนี้ครับเจอกับเกียรติชังนะฮะทำไอเทมเป็น Sunfire Cape แล้ว Hecarim ของเราก็แตกไปแล้วนะฮะเซจูนี่ไม่น่าจะไหวฮะโดน burn รัวๆมีซิกครับตีฟรีฮะแต่ซิกไม่มีไอเทมนะฮะว่าจะขายทิ้งด้วยซ้ำนะฮะแต่เอามาใช้แก้ขัดไปก่อน <laughs> ไม่ไหว อ่า Nautilus ฮะตัวที่สองรอขึ้นสองดาวป๊อปปี้ฮะผมขายทิ้งไปแล้วนะฮะเพื่อให้มันได้ดอกเบี้ยครับสองบาทเมื่อกี้มีอยู่สิบแปดขายป๊อปปี้สองตัวก็พอดีฮะอัศวินน่าจะเล่นเป็นเทรสครับได้ผสานหวนคืนมาขั้นหนึ่งนะฮะน่าจะดีกว่าป๊อปปี้ครับอ่ะไอเทมฮะ Sunfire Cape เลยดีไหมเนี่ยตอนนี้ไม่มี damage เลยฮะแล้วก็แพ้รัวๆผมว่าเอาสักหน่อยดีกว่านะฮะ Sunfire Cape แล้วก็ให้ Hecarim ฮะ Hecarim นี่ heal ตัวเองได้นะฮะเวลา skill ก็อาจจะยื้อได้นานกว่าชาวบ้านเท่านิดหนึ่ง ได้เลือดได้กรอบมาด้วยฮะ Hecarim ก็จะตายยากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะฮะรอบนี้ครับเจอกับกองทหารนะไม่มีแท้งสักตัวนะครับสองดาวก็มีแค่เซนหน้าฮะเหมือนว่าเขาจะไม่ไหวแหละไม่มีตัวยืนเลยมีนิดาลี่ฮะตีไม่โดนก็จริงฮะแต่เรา burn เรื่อยๆนะฮะ <laughs> โอเคชนะไป มาแล้วครับเคล็ดฮะนึกว่าจะไม่มาซะแล้ว <laughs> อ่าได้มาเป็นทหารม้าขั้นสองนะครับแต่ยังไม่ลงไปฮะซิก damage ดีอยู่ ไอเทมลูกฟ้าฮะโอ้โห ไม่เกลือนะไม่เกลือเราใช้ Nautilus เราใช้เทรสอยู่นะฮะแล้ว Nautilus ตอนนี้ก็สองดาวด้วยนะเดี๋ยวเราเอาเทรสลงไปแทนซิกเลยก็ได้นะครับได้หวนคืนมาขั้นหนึ่งฮะซิกก็เจ้าลกน่าจะไม่ต้องเล่นฮะเคล็ดวันนี้มาแค่เนี่ย <laughs> คงจะไม่ปั้นฮะช่างมันดีกว่า มีลีโอน่ามาฮะมีเทรสมาตัวหนึ่งนะครับลีโอน่าปั้นไม่ปั้นดีครับอัศวินซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ขั้นหนึ่งนะฮะเดี๋ยวตัวที่เหลือว่าจะไปก่อเหล็กแหละแล้วก็ฐานม้าให้ฟูเน้นๆทาง Hecarim นะครับวันนี้อ่ะไปครับเวลห้าเลยใส่เคล็ดลงไปแต่คงจะไม่ทำไอเทมให้เคล็ดนะฮะเคล็ดวันนี้ไม่เน้นเท่าไหร่มี Dragon Claw ครับเอามาต้านเวทได้นะฮะซึ่งก่อเหล็กเนี่ยมันได้แต่กายภาพนะผมว่า Dragon Claw ทำไปก็ดีเหมือนกันนะฮะให้ Hecarim นะ ถ้าไม่โดน true damage นะผมว่าเฮคาริมน่าจะยืนได้ยาวครับรอบนี้ฮะเจอกับบรรเทานะมีเป็นกองทหารขั้นหนึ่งฮะ พี เอ ทองสองดาวครับฝั่งเราสองดาวสองตัวฮะ Nautilus กับเฮคาริมฮะใส่เทสลงไปหวนคืนด้วยนะฮะทำให้เฮคาริมเนี่ย skill แรงขึ้นอีกเล็กน้อยนะฮะจากผสานชนะไป ลีโอน่าฮะว่าจะไม่ปั้นแต่เธอมาสองดาวก็ดึงมาไว้ก่อนเผื่อว่าจะไปอัศวินสีแก้ขัด แต่ถ้ามาเยอะก็อาจจะไปยาวนะฮะ <laughs> รอบนี้ครับเจอกับกองทหารนะฮะแล้วก็มีรัตติการวอร์ม็อกสองอันเลยนะฮะสำหรับกากัสไม่แน่ใจว่าตั้งใจหยิบมาหรือว่าอยากจะเป็นตำนานนะฮะได้เข็มขัดมาเยอะ <laughs> โอเคฮะรอบนี้เฮคาริมของเราน่าจะพอแทงไหวอยู่นะครับ damage เขาหมดแล้วยาโซตายไปแล้วนะครับที่เหลือเนี่ยน่าจะตีไม่ค่อยเข้านะชนะไป เครดครับมาเป็นสองดาวนะฮะเซอร์จูดี้มาอีกตัวหนึ่งฮะโอเคเดี๋ยวลงเวลฮะวันนี้น่าจะสุ่มกันช่วงเลเวลหกนะฮะแล้วก็ทำทำเป็นเฮคาริมให้สามดาวถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าไม่ work ก็นู่นแหละฮะไปหาแจ็คครับทำกอเหล็กให้ full นะฮะเอา damage จากการตีบ้างฮะไหนๆวันนี้ไม่ปั้นเครดนะฮะก็ต้องปั้นแจ็คแทนครับรอบนี้ฮะเจอกับคนยิงนะมีผสานมังกรนะครับแล้วก็นักสู้ขั้นหนึ่งแนวหน้าเขาหายหมดแล้วฮะก็แนวหลังดังหนึ่งดาวอยู่นะฮะชนะไป ตั้งแต่เราทำ Sunfire Cape ฮะก็โอเคฮะยืนได้นานขึ้นมี damage มากขึ้นฮะและในตอนนี้ก็มีเป็นเร็วครับหายไป <laughs> คู่สุดท้ายครับได้เลือกเป็นคู่สุดท้ายสงสัยจะต้องเอาเฮคาริมนะเฮคาริมถ้าไม่มีใครเอาผมจะหยิบมาฮะเอามาทำเป็นตัวสามดาวถึงแม้ว่าจะได้ item ดาบ อ่าโอเคได้มาเป็นเฮคาริมครับแล้วก็เดี๋ยวดาบไปดูกันฮะว่าทำอะไรดี เอาจริงที่บ้านก็มีอยู่แล้วอันหนึ่งนะฮะถ้าให้เฮคาริมเนี่ยอย่างดีสุดก็อาจจะเป็น Guardian Angel นะฮะหาเสื้อมาสักตัวหนึ่งให้เฮคาริมฮะตายเกิดได้ซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยเห็นมีใครเล่นหรอกฮะแต่ผมไม่มีทางเลือกเท่าไหร่ฮะตอนนี้เดี๋ยวลองสุ่มหาเฮคาริมให้สามครับได้เทรสมาสองดาวแล้วก็เอามิสฟอร์จูนลงไปนะฮะหวนคืนสักขั้นสองดีไหมเนี่ยเวนก็มานะฮะหยิบมาไว้ก่อนแล้วกันฮะเผื่อว่าจะไปขั้นสองในเวลต่อไปฮะเทรสมาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราสุ่มกันต่อฮะตอนนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะตัวสองบาทนะครับแล้วก็เซจูดี้ฮะสองดาวได้เวนอีกตัวหนึ่งโอ้โหแบรนด์ไม่ได้เล่น <laughs> ขาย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 เดี๋ยวดึงผิดเราดึงตัวสองบาทตัวอื่นมาฮะเพื่อหาตัวที่จะใช้นะฮะรอบนี้ก็เจอกับรุ่งอรุณนะใครจะดูก็ดูฮะผมจะสุ่มนะครับเดี๋ยวผมดึงตัวสองบาทตัวอื่นมาฮะแล้วก็สุ่มกันต่ออ่าเซจูดี้ตัวหนึ่งมาจัดมาฮะไม่รู้จะขึ้นไม่ขึ้นดีแต่หยิบมาไว้ก่อนฮะได้เฮคาริมแล้วนะครับขาดเฮคาริมอีกสี่ตัวนะฮะส่วนในรอบนี้ครับชนะไปฮะไม่ได้ดูเลยไปกันต่อเฮคาริมสองดาวสองตัวมิดฟอร์จูนอีกตัวหนึ่งดึงไม่ดึงดึงไม่ดึงไม่ดึงดีกว่าเออผมว่าหวนคืนแค่ขั้นเดียวนะฮะไม่เน้น damage เยอะแต่เดี๋ยวเน้นถึกๆให้เฮคาริมดีกว่านะครับ เก็บดอกเบี้ยไว้สักสองบาทฮะและไอเทมออกมาอืมอะไรที่เหมาะกับ Hecarim ดีวะมีนี่ฮะ Redemption ได้ heal นะฮะแล้วก็ได้ลด damage ได้พลังชีวิตด้วยอีกสามร้อยห้าสิบน่าจะดีสุดนะถ้าจะเน้นถึกแล้วก็ให้ Hecarim นะฮะอ่ะจัดไป มี Jewel Gauntlet นะเมื่อกี้ถ้าจะเน้น Miss Fortune ฮะก็เป็นอะไรที่ผมแนะนำเลยนะครับแต่วันนี้ไม่เน้นเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะไปก่อเหล็กไปทางอัศวินฮะแล้วก็ให้ Hecarim ฮะยืนถึกๆนะครับมีเกาะกายภาพมีเกาะเวทจากไอเทมแล้วถ้าไม่โดน true damage เนี่ยผมว่าน่าจะยิงยาวนะ Hecarim และไม่ได้ยิงยาวเฉยๆนะฮะมี Sunfire Cape ครับ Hecarim มันก็ช่วย burn ได้ฮะช่วยทำ damage ได้ครับ Miss Fortune เมื่อกี้ก็มาหยิบมาขำๆเพราะว่าไม่รู้จะเอาอะไรลงไปฮะเอาลีน่าลงไปอะ damage ก็ไม่ค่อยมี <laughs> โอเคฮะรอบนี้เจอกับเกลียดชังฮะลีโอน่าผมขายทิ้งไปฮะทำเคล็ดดีกว่าลีโอน่าไม่แน่ใจจะทำไม่ทำครับเหลือตัวสองดาวไว้ตัวเดียวก็พอฮะอ่ะเดี๋ยวผมพักสุ่มไว้ก่อนนะครับเก็บตังค์กันสักนิดหนึ่งฮะชนะรอบนี้เนี่ยได้ยี่สิบฮะได้ดอกเบี้ยสักสองบาทและก็ชนะด้วยนะครับ Hecarim เรายังอยู่นะฮะและก็ฮิวได้ด้วยฮิวเพื่อนได้ด้วยนะจาก Redemption ครับ เทรสครับสองดาวสองตัวฮะโอ้โห ยังไงครับเนี่ยยังไม่สมกันแล้วกันนะฮะในรอบนี้เดี๋ยวเก็บดอกเบี้ยกันก่อนฮะหมาป่าอาจจะ drop มาเป็นเงินนะฮะก็ได้เงินมาครบสามสิบได้ดอกเบี้ยสักสามบาท อ่ะลูกขาวครับเงินแน่นอนฮะไปนี่ก่อนฮะลูกฟ้าได้มาเป็นตานูส่วนลูกขาวฮะเอาไปขายนะครับได้มาสามสิบดอกเบี้ยสามบาทมีเป็น Nautilus ใหม่ตัวนึงฮะเซจูนี่สองดาวสองตัวโอ้โห อิ่มเอมตัวสองบาทมากเลยฮะขึ้นขึ้นกันหน่อยเหอะช่องมันเต็มละขึ้นหน่อยเหอะขึ้นหน่อยอุ้ย Hecarim มาใกล้สามดาวแล้วฮะ Hecarim อีกสองตัวนะฮะแล้วลองคิดดูถ้ามันตัวใกล้สามดาวหลายๆตัวเนี่ยปวดหัวเลยเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะขายอะไรอาเซจูนี่อีกอะฮะมามามามิสฟอร์จูนขายไปฮะแจ็คก็มาด้วยอ่ะแจ็คอือเคล็ดไม่ทำก็ได้ฮะหรือลีวาน่าดีวะลีวาน่าดีกว่า รอบนี้ครับเจอกับกองทหารนะฮะแล้วก็มีรุ่งอรุณซึ่งเดี๋ยวผมพักสุ่มไว้ก่อนนะฮะรอบต่อไปจะเอามิสฟอร์จูนออกแล้วเดี๋ยวเอาแจ็คลงไปทำกอเหล็กนะครับมันก็จะเหลือช่องให้ช่องหนึ่งเพราะว่าถ้าสุ่มตอนนี้เนี่ยขายได้เต็มที่ก็แค่เคล็ดนะ <laughs> ผมว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้เคล็ดสามดาวเหมือนกันนะครับอ่ะผลในรอบนี้ครับก็ชนะไปฮะ ไอเทมครับมาเป็นน้ำตากับผ้าคลุมนะฮะเอามาเป็นผ้าคลุมนะว่าจะทำเป็นเนี่ยฮะไอเทมให้แจ็คก็ได้เป็น Bloodthirster กับไอเทมเพิ่มระยะนะฮะลงตัวพอดีเลยวันนี้ไอเทมไม่เกลือนะใช้ได้เลยนะฮะขาดแค่ Last Whisper นะเอามาเจาะเกราะหรือไม่ก็อะไรที่ตีเร็วก็ได้นะถ้าไม่เน้นเจาะเกราะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อแล้วกันนะฮะดึงตัวสองบาทตัวอื่นมาเจอ Hecarim ครับอีกตัวดึง Hecarim Hecarim ตัวนี้ไอเทมเต็มแล้วนะฮะ Hecarim ก็จะมีดาบอยู่ในตัวหนึ่งเดี๋ยวมันก็หลุดออกมานะฮะอ่ะเซจูนี่ฮะจ่าสาวเหมือนกันฮะดูดิครับเต็มคลังไปหมดแล้วนะฮะสักตัวฮะขึ้นไปสักตัวโอเค ดาบหลุดออกมาฮะหาเป็นหมัดก็ได้นะทำเป็น Infinity Edge นะครับแต่เดี๋ยวผมสุ่มต่อฮะเอาเซจูดี้ไปจะได้เคลียร์ช่องไปนะครับไม่ก็ทำเทสขึ้นสามดาวสักตัวหนึ่งนะ <laughs> รอบนี้ครับเจอกับ Assassin นะฮะมาพร้อมกับปืนใหญ่และก็ด้านหน้าเขามีเป็นอัศวินแทงนะอัศวินตอนนี้หายไปหมดละเฮคาริมเราสามดาวฮะก็เจาะไม่เข้าฮะเวทก็มีกัน damage นะครับกายภาพก็มีถ้าไม่เจอ true damage เนี่ยน่าจะกดเฮคาริมยากนะ ปะเดี๋ยวส่งมันต่อฮะหาเซจูนี่แล้วกันนะครับอีกตัวหนึ่งเจอเป็นเคล็ดครับอ่ะดึงมาไว้ก่อนอาจจะไม่เน้นเท่าไหร่ฮะแต่เจอก็หยิบหยิบไปนะครับโอ้โหเรียบร้อย ได้สิบแปดบาทขาดอีกสองบาทชนะรอบนี้สิบเก้านะขายเครดไปก็ยี่สิบพอดี <laughs> ผมกำลังคิดว่าผมจะไปต่อดีไหมมันมีเทรสอยู่ขาดอีกสามตัว Nautilus ก็อีกสามตัวนะฮะเข้าเข้าชิคเช็คดูเนี่ยไม่ค่อยเห็นคนเล่นเทรสเท่าไหร่นะฮะ Nautilus ก็มีนิดหน่อยอาจจะลองสุ่มขำๆเผื่อเจอสามดาวสักสี่ตัวเลยนะแต่ข้อเสียคือท้ายเกมเนี่ยถ้าเจอเคลนะฮะถ้าเราเจาะช้าๆเนี่ยเคล skill ที damage ทีอาจจะเจ็บหนักนะฮะ ลังเลอยู่พอสมควรนะครับว่าจะสุ่มหรือไม่สุ่มดีนะฮะเดี๋ยวดูอีกทีฮะว่าถ้าตัวมาเยอะก็อาจจะลองดูครับอ่ะที่บ้านมีดาบอยู่อันหนึ่งฮะเรากดที่ขวาเปิดโชว์ทิ้งไว้อย่างนี้ได้ฮะถ้าใครจำสูตรไม่ได้นะฮะแล้วค่อยมาดูครับเอาดาบไปผสมกับอะไรดีฮะซึ่งเราเลือกเป็นคู่สุดท้ายเลยนะครับอย่างดีก็เอาไปคู่กับเสื้อทำ Guardian Angel ให้แจ็คแต่แจ็ค อยากได้คริไม่ก็เจาะกรอบมากกว่าฮะเดี๋ยวเอาตัวแพงมาได้เป็นผ้าคลุมนะฮะแล้วก็อาจจะปั้นเป็นตัวแบกอีกตัวหนึ่ง ไม่งั้นก็ทำลี้ลับไป <laughs> โอเคฮะตอนนี้ได้มาเป็นเทรสอีกตัวหนึ่งนะฮะเคลดผมไม่เอาขึ้นก็แล้วกันนะสามดาวและเทรสเนี่ยมันขาดอยู่แค่สองตัวนะครับสักหน่อยแล้วกันนะเผื่อได้สามดาว ค่อยสุ่มนะเดี๋ยวขอเก็บดอกเบี้ยรอบนี้ก่อนแล้วกันครับรอบนี้ฮะเจอกับมังกรนะมีเป็นนักสู้แนวหน้าฮะแล้วก็พลยิงครับนูนูกัดเซจูนี่ฮะแต่กัดไม่เข้าฮะมี เอช พี เยอะกว่าดูจากจำนวนตัวแล้วฮะน่าจะไม่ติดปัญหาอะไรครับยิงยาวไป ว่าจะสุ่มนะแต่เดี๋ยวขอเก็บเงินสักห้าสิบก่อนแล้วกันนะฮะผมไม่รีบเท่าไหร่ฮะไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรครับส่วนเกวนเนี่ยเอาไปทำลี้ลับก็ได้นะได้ทั้งทีมนะฮะได้ต้านเวทซึ่งไอเทมของเกวนนะฮะทำได้ดีสุดก็ถ้วยม่วงฮะไม่ก็ Ionic Spark เอาไปลดต้านเวทศัตรูได้ฮะให้เกวนเนี่ยตีแรงขึ้นนะครับแต่ไอเทมไม่มีแล้วนะฮะก็มีรอบคีปครับต้องรอดูว่าจะ drop มาให้เป็นอะไร รอบนี้ครับเจอกับเปียดชังฮะมีเป็น assassin ด้วยฮะโดยใส่เป็น Fiddlestick ครับเครื่องหมาย assassin นั่นก็เท่ากับว่าไซออนที่ออกมาฮะก็จะเป็น assassin ด้วยฮะนี่ฮะออกมาแล้วครับแต่ไม่ได้โดดมานะฮะมา stun แนวหน้า ซึ่ง assassin เนี่ยมันมีดีที่ว่าโจมตีเนี่ยมีโอกาสติด critical ฮะแล้วก็เพิ่ม crit damage ครับและในตอนนี้ก็ชนะไปฮะเฮคาริมของเรายังถึกอยู่นะฮะ มาอีกตัวฮะ Nautilus ครับอืมมันพร้อมขึ้นสามดาวเยอะจริงๆเดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวสักหน่อยเก็บเงินได้ละ มาครับไอเทมฮะไม่มีครับได้แต่เงินนะฮะโอเคห้าสิบพอดีแล้วก็เทรสครับขาดอีกตัวเดียวฮะโอ้โหจัดเลยดีกว่า มาเงินหกสิบครับพร้อมสุ่มฮะสามดาวเลยครับง่ายๆเลยนะฮะ อีกสักตัวไหมมี Nautilus ฮะขาดอีกสองตัวเดี๋ยวเราเช็คหน่อยแล้วกันนะฮะเทรสมันพอสุ่มได้ครับเพราะว่าไม่มีคนเล่นเลย Nautilus ฮะมีคนเล่นหนึ่งทีมแค่สองดาวเท่านั้นเองสักหน่อยดีกว่ามั้งมาสักหน่อยมาสักหน่อยมามา เอ้ยหือไม่ใช่มาทำไมเนี่ยซินด้าอ้าวโหเคนเบนไม่ใช่ครับ Nautilus ครับมาอีกตัวหนึ่งแล้วฮะขาดอีกตัวหนึ่งเคนเบนอีกแล้วไม่ใช่ไปกันต่อฮะใครจะดูในแมตช์ก็ดูฮะตอนนี้ผมขอสุ่มก่อนนะครับหา Nautilus ตัวสุดท้ายไม่เจอมันเริ่มแห้งหมดแล้ว โอ้โหซินด้ามาอีกแล้ววันนี้มีคนเล่นนะซินด้านะผมไม่ได้เล่นนะเลยซินด้ามาอีกแล้วครับซินด้าสามรอบติดเลยฮะแฮตทริกไปเลยนี่มันอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเคลียร์ตัวก่อนนะฮะเหลือ ขาดบาทหนึ่งว่ะบาทหนึ่งเกวนเกวนไม่เล่นแล้วครับเกวน ต้องการเงินฮะเอามาสุ่มหา Nautilus ฮะและสัญลักษณ์ออกมาเป็นทวงแค้นกับรัตติการนะฮะมีปะทะด้วยผมเอาลาซิเปอร์ดีกว่าให้กับแจ็คนะฮะส่วนไอเทมชิ้นสุดท้ายฮะที่เหลืออยู่ในคลังก็จะเป็นบลัดเตอร์เตอร์เนี่ยฮะให้ใครดียังไม่คิดก็แล้วกันฮะสุ่มต่อดีกว่า ออกมาเป็นเครดครับตอนแรกว่าจะไม่ปั้นตอนนี้เดี๋ยวดึงมาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ มีกาลิโอมานะฮะทำอัศวินได้โอ้โหทิทาน่าไม่ปั้นเซตสองดาวและซินด้าวันนี้เป็นอะไรครับเนี่ยซินด้าโอ้โหซินด้าโอ้โหทิทาน่าและเครดไม่ได้ดึงเลยฮะผมลืมผมลืมผมลนจัดไปหน่อยฮะรีบหา Nautilus ซึ่งเครดไม่มีเจ้าลกฮะอาจจะไม่ต้องเด่นก็ได้นะครับ โอ้โหซินด้าวันนี้นี่ซินด้ามาเกลื่อนเลยฮะมาเยอะมากๆฮะซึ่งวันนี้ก็มีบรรเทานะอ่ะเรียบร้อย Nautilus สามดาวสักทีพอแล้วฮะเดี๋ยวเราลงเวลบ้างเลยครับไปทำเป็นเกาะเหล็กขั้นสองนะฮะหาเร็วเร็วไม่เจอเลยรอบนี้ครับเจอกับแอสซินฮะแล้วก็มีเป็นผสานอัศวินด้านหน้ามาแทงนะฮะด้านหลังก็มีเป็นปืนใหญ่ครับได้ยิงฟรีๆแต่ฟรีได้ไม่นานนะครับฝั่งเราค่อนข้างถึกหน่อยนะ ซินด้ามันยังคงมาตามหลอกหลอน <laughs> ได้เวลาเก็บเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะรอบนี้ครับเจอกับรุ่งอรุณนะฮะด้านหน้าก็มีกองทหารมาแทงนะยาโสใส่เป็นภาษารุ่งอรุณนะฮะ damage หลักอาจจะอยู่ที่คาม่าฮะคาม่าตอนนี้โดนเทสปาโซ่ไปตายทันทีเลยนะฮะอย่างแรงชนะไปฮะ โอเคครับเดี๋ยวหาไอเทมให้กับเหล่าสามดาวของเรากันหน่อยนะฮะมองมองไว้ก็ Frozen Heart ไม่ก็ Redemption อีกสักอันหนึ่งนะฮะที่เหลือเนี่ยน่าจะหายไปครับ เดี๋ยวครับเหลือแค่ Redemption นะฮะโอเค Redemption มาฮิวสองครั้งเลยนะครับสองอันเลย เหมือนว่าเสียงเพลงตอนนี้ของเกมมันบั๊กไปแล้วฮะสงสัยไอ้คนเมื่อกี้ฮะหัวเราะยาวจัดๆเลยฮะสแปมหัวเราะทำให้เสียง background ฮะบางทีมันก็หายไปอะมั้ง <laughs> ไม่รู้นะผมเดามั่วอะตอนนี้ฮะบลัดเตอร์น่าจะให้เป็นเซจูนี่นะฮะเซจูนี่ผมว่าผมจะให้ Redemption นะเซจูนี่มัน skill ทีมันลด damage ตัวเองนะแล้วก็ heal เพื่อนข้างๆด้วยฮะซึ่งปกติเนี่ยบลัดเตอร์เนี่ยมันจะให้เคล็ดนะฮะแต่วันนี้ไม่ได้เล่นเจ้าลกครับเลยอาจจะตีช้าหน่อยฮะแล้วก็เปรียบเทียบตารางดูแล้วนะฮะสีแดงของเซจูนี่เนี่ยมันค่อนข้างเยอะกว่าชาวบ้านเขาหน่อยให้เซจูนี่ก็แล้วกันนะครับซึ่งมันก็จะช่วยต้านเวทอีกนิดนึงด้วยนะฮะให้เซจูนี่แหละตายยากขึ้นและในรอบนี้ฮะเจอกับกองทหารนะฮะมีเคลสองดาวด้านหลังเลยฮะตีฟรีๆเลยแย่แล้วฮะเทสดึงมาตรงกลางครับแต่ไม่มีใครเก็บงานต่อฮะทำให้เคลนี่ตีฟรีฮะแล้วก็มีผสานกองทหารนะฮิวตัวเองกลับมาได้ฮะโดยไม่ต้องใช้เทมฮะตอนนี้เหลือแค่เฮคาริมครับไม่ไหวฮะอย่างที่คิดไว้ก็คือถ้าเจอเคลเนี่ยงานหยาบครับ แบบนี้เราก็ต้องหาตัวล้วงมาฮะเวียโก้ได้ฮะไดอาน่าก็ได้นะเอาไปล้วงเคลนะครับหาพวก assassin นะฮะไม่งั้นนี่คือแพ้ยาวๆนะฮะถ้าเจอกับทีมที่ตีฟรีด้านหลังนะ น่าจะมีที่ให้ assassin อยู่นะครับเพราะว่าตัวต่อไปเราลงเร็วไปก็จบครับได้ฟูฐานม้าได้กอเหล็กขั้นสองฮะขั้นสามไม่ได้ต้องรอสัญลักษณ์นะครับแล้วก็จะเหลือที่ให้สองที่ให้ assassin สักขั้นหนึ่งฮะก็น่าจะลงตัวพอดีครับรอบนี้ฮะเจอกับมังกรนะมังกรตอนนี้น่าจะแตกแล้วฮะ เอช พี ไม่เหลือแล้วครับเสียดายไข่ทองที่อยู่ในคลังสี่ใบ ไอเทมออกมาเป็น Ionic Spark นะครับแม่พอใช้ได้อยู่นะครับก็ทำให้ลดต้านเวทฮะเฮคาริมก็จะ skill แรงขึ้นนะแต่ก็ไม่ได้สำคัญมากมาย ก็เดี๋ยวไปเปไปให้เซจูนี่กันแล้วกันนะฮะมันได้เกราะกันเวทด้วยนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้ทำให้เซจูนี่ฮะตายยากมากขึ้นนะฮะแล้วก็มีไอเทมดูดเลือดด้วยมี Redemption ด้วยนะครับไปเปไปทีละตัวแล้วกันนะฮะ รอบนี้ครับผมไปเวลเจ็ดนะครับก็ใส่เครดไปสองตัวฮะไม่รู้จะใส่อะไรจากเก็บตังค์ฮะเดี๋ยวรอ assassin มาค่อยว่ากันครับรอบนี้ฮะเจอกับรุ่งอรุณนะฮะมีคาม่าฮะตีฟรีด้านหลังแต่ก็โดนดึงมาฮะดึงมาตรงกลางตรงนี้แต่ฆ่าไม่ได้ครับไม่มีคนต่องานฮะและเขามีภาษารุ่งอรุณนะฮะฮิวตัวเองขึ้นมาเซจูนี่ใกล้ตายฮะได้รับผล heal Redemption อยู่นะครับรอดกลับมาได้ฮะและก็ชนะไป จริงๆ Redemption นี่น่าวางติดๆกันนะฮะ Redemption ธรรมดาครับมันระยะหนึ่งช่องนะ heal ทีแต่ของแสงครับมันสองช่อง ซึ่งผมวางแบบนี้ฮะก็เพราะว่าจะ combo นะฮะ combo กับเทสครับและ item ออกมาเป็นก่อเหล็กนะฮะโอเคเลยแบบนี้ถ้าเจอเร็วฮะก็ได้ไปทหารม้า full ก่อเหล็ก full นะฮะซึ่งเดี๋ยวเราเอาสัญลักษณ์ก่อเหล็กครับให้กับเทสดีกว่าฮะได้เลือดหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับและ combo ของเทสเนี่ยผมคิดไว้ก็คือจะให้เทสเนี่ยดึงมาแล้วก็มาโดน skill ของ Hecarim นะฮะหรือไม่ก็โดน stun ของ Nautilus นะครับก็เลยวางตัวแบบนี้ฮะให้เทสนี่ถ้าดึงทางซ้ายปกติเขาวางทางซ้ายกันเยอะเลยมันก็จะมีโอกาสโดน Nautilus อยู่นะครับ รอบนี้ครับเจอกับรุ่งอรุณนะโอ้โหชาวซึ่งเน็ตฮะมายิงตรงกลางเลยฮะ skill เลยออกช้าหน่อยแล้วก็โดน skill ของโซลกะฮะเพิ่ม max mana เข้าไปอีกนะครับไม่รู้ว่ามันซ้อนทับกันได้มากแค่ไหนฮะตอนนี้ฮะเทสดึงคาซิครับมาโดน skill ของ Hecarim ฮะแต่โดนไม่เท่าไหร่มั้งหมด skill ไปซะก่อนฮะแล้วก็เรียบร้อยฮะชนะไป เหลือสองทีมสุดท้ายฮะทีมสุดท้ายที่เราเจอก็บรรเทานะครับมีร่างทรงมีลี้ลับมีเกาะเหล็กนะฮะอ่ะลงเวลฮะปิด job เลยดีกว่าฮะไปเวลแปดครับแต่เดี๋ยวหาตัวอ้าวเจอเร็วฮะสวยๆเลย ก่อเหล็ก full ฮะทหารม้า full แล้วก็เราลงเข็ดไปสองตัวฮะเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนกับนี่ฮะไดอาน่าก็ได้นะฮะได้ผสานรัติการขั้นหนึ่งฮะแล้วก็ได้ตัวล้วงด้วยซึ่งฝั่งเขาเป็นบรรเทานะฮะมันก็ต้องล้วงกันหน่อยนะส่วนทีมเคลฮะหายไปแล้วครับทีมที่ทำ damage เป็น true damage นะฮะอ่ะมาลองดูทีมนี้ครับสู้ได้หรือไม่นะมีสามดาวเป็นวารัสครับแต่ไม่มีผลยิงนะฮะอาจจะยิงช้าหน่อยฮะโอ้โหเร็วสร้างกรอบมาฝั่งเราฮะดูเหมือนว่า damage ไม่ถึงจริงๆอ่ะมีแต่ตัวถึกนะฮะและตัว damage จริงๆก็เป็นแจ็คฮะแจ็คตายไปแล้วนะครับแย่แล้วฮะ Sunfire Cape burn ไม่ทันนะครับซึ่งถ้าเทียบกับฝั่งเขาฮะฝั่งเขามีเวลคอตนะฮะเวลคอตยิงแสงทีหายไปเยอะเลยนะตอนนี้ก็เหลือแค่ตัวที่มีกันเวทแล้วนะฮะตัวไหนไม่มีกันเวทนี่คือแตกหายไปหมดนะฮะเซจูนี่มีกันเวทจาก item นิดหน่อยอาจจะไม่ถึกเท่า Hecarim ฮะต้องหวังพึ่ง Hecarim อย่างเดียวแล้วตอนนี้ซึ่งทั้งคู่มีเป็น Redemption ฮะช่วยๆกันฮิวกันนะฮะเวลคอตยิงแสงมาฮะเซจูนี่ไม่ไหวครับไม่ใช่ Dragon Claw ฮะต้านเวทไม่อยู่และโอ้โห Hecarim skill มาแต่ไม่ได้ดูดเลือดฮะเละแล้วครับแย่แล้ว เวลคอตทำพิษมากเลยฮะมีเป็นโมเรโลนามิคอนนะครับแต่ไม่รู้จะให้ใครที่มันแบบว่า skill หมู่ซึ่งอย่างดีก็แค่ให้ได้แค่ไดอาน่านะฮะแต่ไดอาน่าเมื่อกี้ไม่ได้ skill นะฮะโดนซินด้าโยนมาผมเอาดีดีกว่าตัวล้วงเพิ่มเติมโดยใช้สัญลักษณ์นี่แหละฮะ คิดว่าจะเอาตัวล้วงเพิ่มเติมฮะแต่ไม่รู้จะให้ใครดี <laughs> ไอ้ให้นี่ดีกว่าน่าจะเด็ดสุดนะครับ Nautilus นะฮะเข้าไปล้วงเข้าไป stun นะฮะน่าจะเด็ดน่าจะเด็ดแม้ว่าเขาจะมีซินด้านะฮะโยนมาได้แต่ก็โยนได้ตัวเดียวฮะ Nautilus อาจจะได้ skill หรือไม่ก็ไดนาฮะได้ skill แล้วเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันหน่อยฮะเผื่อเจอแจ็คเผื่อเจอเร็วนะฮะให้สองดาว อย่างแห้งเลยครับไม่มีอะไรเลยฮะพักเก็บดอกเบี้ยก่อนแล้วกันฮะแต้มห้าสิบเก้าแต้มก็น่าจะไหวอยู่อะมาลองดูกันหน้าวางชิดไปสักนิดหนึ่งนะฮะโดดไปไม่ถึงเวลคอร์ดนะฮะและล้วงไม่ถึงเลยหวังพึ่งไดอาน่าฮะให้วงแตกครับซึ่งตอนนี้ไดอาน่าโดนจับโยนออกมาฮะเหลือแค่ Nautilus ครับ stun ไปและไดอาน่ามา skill โดนแนวหน้าฮะแนวหน้าเขาวงแตกครับก็มีแจ็คครับตีฟรีอยู่ติดริมเลยฮะตีเร็วดูดเลือดได้เจาะเกราะด้วยฮะและเวลคอร์ดครับยิงไม่โดนแจ็คครับแจ็คสบายแล้วอย่างงี้มีลุ้นอยู่ฮะรอบนี้ครับเข้าถึงตัวเวลคอร์ดได้แล้วนะฮะซินด้าเขาโดน Nautilus เราเก็บไปแล้วฮะและก็เรียบร้อยครับเหลือทั้งเซจูนี่เหลือทั้ง Hecarim ฮะช่วยช่วยกันฮิวครับชนะไปดิฮะ ไม่เลวเลยนะครับสำหรับ Nautilus ฮะที่เป็นภาษา assassin <laughs> ผมว่าน่าจะเอาตัววางติดซ้ายสักนิดหนึ่งนะฮะให้ถึงตัวเวลคอร์ดได้ง่ายกว่านี้ซึ่งถ้าไม่มี Nautilus ไปล้วงเนี่ยผมว่าซินด้าตายยากครับแล้วโดนจับโยนเรื่อยๆฮะซินด้านี่คือตัว peak มากเลยนะฮะ Hecarim เราแน่นก็จริงนะแต่ถ้า skill ไปแล้วมันดูดเลือดไม่ได้ครับมันก็ fail ถูกไหมฮะก็เลยต้องหาตัวล้วงเพิ่มเติมฮะซึ่งดีสุดก็ต้องหาตัวที่แบบว่า stun stun นะอย่างไดอาน่าอย่างเงี้ยฮะแต่ก็ผิดคาดไปหน่อยครับ stun ไม่โดนตัวแนวหลังโดนตัวแนวหน้า <laughs> โอเคฮะคลิปนี้เราก็แก้เกมกันด้วย Nautilus ครับใส่เป็นภาษา assassin นะครับแล้วก็ตัวแบกน่าจะอยู่ที่ Hecarim นะฮะเอาถึกเข้าว่าแหละทำผสานกอเหล็กให้ครับเพิ่มเกราะกายภาพนะฮะแล้วก็ทำ Dragon Claw ฮะเพิ่มเกราะกันเวทนะครับแต่ถ้าโดน true damage นี่คือแตกนะฮะ <laughs> จุดอ่อนของมันก็อยู่นี้ฮะเจอทีมเคลปุ๊บแตกปั๊บเลยนะฮะถ้าเคลได้ skill ได้ตีฟรีๆและตีเร็วด้วยนะอ่ะวันนี้ครับจบไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยฮะขอขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ